ดีครับวันนี้ ESS SYNTECH นะครับจะมาแนะนำนะครับอาการปัญหาเครื่อง PDC 325 นะครับอาการเปิดฝาเครื่องไม่ได้นะครับ สาเหตุเกิดจากการตัดผิดจังหวะของตัวคัตเตอร์นะครับ มีวิธีการแก้ตรงนี้นะครับ เปิดตัว ฝาข้างหน้านะครับ ดันออกมานะครับ นี่เครื่องมันยังเปิดไม่ได้นะครับแล้วก็ มันจะมีฟันเฟืองนะครับ หมุนถอยหลังกลับนะครับมันจะ สังเกตที่ตัวใบมีดนะครับมันจะค่อยๆย้อนกลับมานะครับ ครับใบมีดจะอยู่ในช่วงนี้นะครับถ้าเราเลื่อนเดินหน้าครับใบมีดมันจะขึ้นไปด้านหน้านะครับ ถ้าเราอันนี้อาการที่มันติดเราต้องเลื่อนฟันเฟืองถอยหลังกลับนะครับ ครับ